วันนี้ผมจะมาลองสร้างเว็บไซต์นะครับ โดยใช้ prompt นะครับที่ให้เขาสร้างเว็บไซต์การเทรดสินค้านะครับ ก็คือเว็บไซต์การแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ พร้อมระบบลงทะเบียนและระบบโลจิสติกมาดูกันว่าเราจะได้เว็บไซต์แบบไหนกันครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวใหม่นะครับ Gemini นะครับเขาฉลาดมากๆนะครับเนี่ยเรามาดูกันนะครับ นี่ครับคือตัวอย่างเว็บไซต์ที่ผม สร้าง prompt ขึ้นไปนะครับ ก็คือการ แลกเปลี่ยนสินค้านะครับ นี่ก็คือตัวอย่างสินค้าที่เขาสร้างมาให้เลยครับ เราก็จะได้หน้าเว็บแบบนี้นะครับ ที่จะพร้อมใช้งานนะครับ นี่ก็คือการแลกเปลี่ยน การขอแลกเปลี่ยนของฉัน แล้วก็ของฉันนะครับ เพิ่มสิ่งของใหม่อัปโหลดไฟล์ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อัปโหลดไฟล์ได้เพิ่มสิ่งของใหม่นะครับ ของของฉันนะครับ แล้วก็เลือกดูสิ่งของที่สามารถขอแลกเปลี่ยนได้ เนี่ยครับ เลือกสิ่งของที่คุณจะแลกเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างเว็บไซต์เพียงแค่ใช้แค่ prompt เดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว Gemini ครับ ใครอยากเริ่มต้นสร้างเว็บไซต์ลองศึกษาดูก่อนได้ครับ เขาฉลาดมากๆครับสำหรับ Gemini 2.5 Flash นะครับ